ค่ำคืนแห่งความทรงจำของแฟนกีฬาชาวไทยได้ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์อีกครั้ง เมื่อทีมชาติไทยแสดงพลังศักดิ์ศรีอย่างแท้จริง ผงาดฟาดแข้งเอาชนะเวียดนามไปอย่างขาดลอย สามถึงศูนย์ ในนัดชิงชนะเลิศซีเกมท่ามกลางเสียงเชียร์กึกก้องและความคาดหวังอันยิ่งใหญ่จากแฟนบอลทั่วประเทศ เกมนี้ไม่ใช่เพียงแค่การแข่งขันเพื่อชิงเหรียญทอง แต่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีศึกแห่งความภาคภูมิใจและศึกที่พิสูจน์ว่าฟุตบอลไทยยังคงยืนหยัดอย่างสง่างามในเวทีอาเซียน ตั้งแต่วินาทีแรกของเกมทีมชาติไทยลงสนามด้วยความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม นักเตะทุกคนแสดงออกถึงสมาธิความกระหายชัยชนะและความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ การต่อบอลที่แม่นยำการเคลื่อนที่ที่เข้าใจซึ่งกันแอละกัน และวินัยเกมรับที่แข็งแกร่งทำให้เวียดนามซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่เล่นด้วยระบบและความเร็วต้องเจอกับงานหนักตั้งแต่ต้นเกม ไทยไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งได้ตั้งเกมถนัด และเป็นฝ่ายครองจังหวะขององค์การแข่งขันไว้ได้อย่างชัดเจน ประตูแรกของเกมเกิดขึ้นจากการประสานงานที่งดงาม แสดงให้เห็นถึงการฝึกซ้อมอย่างหนักและแท็กติกที่ถูกวางมาอย่างละเอียด จังหวะเข้าทำที่เฉียบคมทำให้แนวรับเวียดนามเสียตำแหน่ง ก่อนที่บอลจะถูกส่งเข้าสู่ก้นตาข่ายอย่างเด็ดขาดเสียงเฮของแฟนบอลดังสนั่นเป็นสัญญาณเตือนว่าคืนนี้คือคืนของทีมชาติไทยอย่างแท้จริง ประตูนี้ไม่เพียงสร้างความได้เปรียบในสกอร์ แต่ยังสร้างความมั่นใจให้กับนักเตะไทย และส่งแรงกดดันมหาศาลไปยังฝั่งเวียดนาม หลังจากได้ประตูขึ้นนำไทยยังคงไม่ผ่อนเกมกลับกันยิ่งเพิ่มความดุดันในการเพรสซิ่งแดนบน บีบให้เวียดนามต้องเร่งเกมและทำผิดพลาดบ่อยครั้งกองกลางไทยทำหน้าที่เชื่อมเกมได้อย่างยอดเยี่ยม คุมจังหวะการเล่นได้หมดจดขณะที่แนวรับก็ยืนตำแหน่งอย่างมีวินัย ไม่เปิดช่องให้แนวรุกเวียดนามได้มีโอกาสลุ้นแบบจะแจ้ง ผู้รักษาประตูไทยเองก็แสดงความนิ่งและความมั่นใจทุกครั้งที่ต้องออกแรงเซฟ ครึ่งหลังของเกมเวียดนามพยายามแก้เกมปรับแผนเพิ่มความเร็วและเปิดเกมรุกมากขึ้นแต่กลับกลายเป็นเข้าทางทีมชาติไทยที่รอจังหวะสวนกลับอย่างอดทนความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีของแนวรับเวียดนาม ถูกลงโทษอย่างสาสมเมื่อไทยบวกประตูที่สองได้อย่างเฉียบขาด ประตูนี้เหมือนการตอกย้ำว่าแชมป์ซีเกมอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอีกต่อไป สปิริตของนักเตะไทยยิ่งพุ่งสูง ขณะที่ความกดดันถาโถมใส่ฝั่งเวียดนามอย่างเห็นได้ชัด แม้เวียดนามจะพยายามฮึดสู้แต่ทุกการเข้าทำถูกสกัดกั้นด้วยความแข็งแกร่งของแนวรับไทยการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมการเข้าปะทะที่แม่นยำและการช่วยกันเล่นเป็นทีมทำให้ไทยรักษาคลีนชีทได้อย่างน่าประทับใจ แฟนบอลเริ่มสัมผัสได้ถึงชัยชนะที่กำลังจะมาถึง เสียงเชียร์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ดังกระหึ่มสร้างพลังใจให้นักเตะในสนามอย่างมหาศาล และแล้วประตูที่สามก็มาถึงประตูแห่งการปิดกล่องอย่างสมบูรณ์แบบ เป็นจังหวะที่สะท้อนถึงความเด็ดขาดและความมั่นใจสูงสุดของทีมชาติไทย ลูกยิงที่เฉียบคมไม่เปิดโอกาสให้ผู้รักษาประตูเวียดนามได้ป้องกัน สกอร์ สามถึงศูนย์ ปรากฏบนสกอร์บอร์ดเป็นภาพที่ทำให้แฟนบอลไทยทั่วประเทศยิ้มด้วยความสุข น้ำตาแห่งความปลื้มปิติและความภูมิใจไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ชัยชนะของทีมชาติไทยก็ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ นักเตะไทยต่างโผเข้ากอดกันด้วยความดีใจ สตาฟโค้ชแสดงอารมณ์แห่งความสำเร็จที่กลั่นออกมาจากการทำงานอย่างหนักตลอดทัวร์นาเมนต์ เหรียญทองซีเกมครั้งนี้ไม่ใช่เพียงรางวัลแห่งชัยชนะ แต่คือสัญลักษณ์ของความสามัคคี ความมุ่งมั่นและศักดิ์ศรีของชาติ ชัยชนะเหนือเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศ สามถึงศูนย์ ถือเป็นการประกาศศักดาอย่างชัดเจนว่า ฟุตบอลไทยยังคงเป็นหนึ่งในมหาอำนาจของภูมิภาคอาเซียน เกมนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าการพัฒนานักเตะเยาวชน ระบบทีมที่ชัดเจนและการวางแผนระยะยาวสามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแท้จริง มันคือผลลัพธ์ของความพยายามสะสม ไม่ใช่แค่ฟอร์มดีเพียงนัดเดียว สำหรับแฟนบอลไทยชัยชนะครั้งนี้คือของขวัญล้ำค่าที่เติมเต็มหัวใจ เป็นช่วงเวลาที่ทำให้ทุกคนได้ร่วมฉลอง ร่วมภาคภูมิใจและร่วมเชื่อมั่นในอนาคตของฟุตบอลไทยอีกครั้ง พาพนักเตะไทยชูถ้วยแชมป์ซีเกม จะกลายเป็นภาพจำที่งดงามและเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ที่ฝันอยากสวมเสื้อทีมชาติไทยในวันข้างหน้า ในค่ำคืนที่ศักดิ์ศรีไทยผงาดทีมชาติไทยไม่ได้แค่ชนะในสกอร์ แต่ชนะในหัวใจของแฟนบอลชนะในแง่ของรูปแบบการเล่น และชนะในฐานะตัวแทนของประเทศที่ไม่ยอมแพ้ต่อแรงกดดันใดๆซีเกมครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ทัวร์นาเมนต์หนึ่ง แต่คือบทพิสูจน์ว่า เมื่อคนไทยรวมใจกันไม่มีอุปสรรคใดที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะก้าวข้ามไปได้และชัยชนะ สามถึงศูนย์ เหนือเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศจะถูกเล่าขานไปอีกยาวนานในประวัติศาสตร์กีฬาไทย